ไม่น่าไหว อะไรอ่ะ
No responde, pero siempre tira un like y eso me tiene.
น้องสาวมา ไอ้นี่ใครมาของน้องหน่อย เจ้าสาวเจ้าสาว อ่ะเจ้าสาวอยากเด็กแอปอยากเด็กแอปเจ้าสาวนะเจ้าสาวนะ
จ้า
เอาแล้ว
จ้า
เออเออเออฟังนะ
จ้าอย่าแอบ
จ้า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  เฮ้ย ไอ้อีกอันหนึ่งอ่ะ จ้าอย่าแอบ จ้าอย่าแอบจ้าจ้าดีดี เออมีผัวอะไรแอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่จ๊ะมีผัว
ไม่ฟัง
ไม่เร็วจ๊ะมีผัวใบเฟิร์นไม่มีผัว
พี่นนท์พี่นนท์ ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยวันนี้เพื่อนชาวต่างชาติเยอะมาก
โอ้ยแย่เลยเย้ย
ใบเฟิร์น single I want to be boyfriend คันหูอะไรอะ
จ้าอย่าแอบอย่าแอบจ้าอย่าแอบจ้าอย่าแอบจ้าอย่าแอบจะไม่รักใครนอกจากจ้าแล้ว แต่ได้โปรดจ้าอย่าแอบ
กูเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ มาไป ฟังนะ
วันนี้จ้าอย่าแอบจ้าอย่าแอบจ้าจ้าไม่จ้าอย่าเล่นไม่จ้าลองแล้วกลับอย่ามาจริงจ้าติดแอบไม่ลด อีจ้าเลิศติดแอบ จ้าอย่าติดแอบ
ต่อยอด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 
ลอยลอยไม่จ้าร้องเพลงอะไรบ้างคะ
ฟังนะวันนี้นะ
จ้าเดี๋ยวตีลังกานะตั้งใจเลยนะอ่ะเพลงเดียวมึงเอาดี ไม่ได้ก่อน ไม่มีอารยธรรม เนาะ
นี่ฟ้าขอแก้วใบหนึ่งค่ะ
เออเลยอีสานคนแก่ ไม่รู้ไม่น่ารักเอาสักที ขันอยู่ข้างใน ไม่ดัง ไม่ดังอ่ะ คันหูร้องไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดังอ่ะ คันหูร้องไม่ดังเลย แสดงว่าหูมันออกเสียงยาก
ทำไมอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ทำไมฮะ
ใครที่ยังไม่เมาช่วยกันร้องสักนิด
ร้องว่า
เปลี่ยนคำว่าหู
เป็น
เป็นคำว่าหีได้ไหมคะ
โอ้ย
ได้นะ
เฮีย
ได้นะคะเฮียคะหีนะคะ
เฮียบอกกูด้วยเหรอ
แล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หลาย ๆ คนยังเชื่อในความรัก เพราะความรักของพวกแกโคตรน่ารักเลยเว้ย
นะฮะ ขอให้อวยพรเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมให้นะ